สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวโคตรสำลีทุกท่านครับวันนี้ผมจะมารีวิวน้ำยาสายขนมจากทาง sweetory นะครับซึ่งเป็นน้ำยาจากทางแบรนด์ไทยเองนะครับตัวนี้ก็จะโด่งดังใน freebase อยู่พอตัวนะครับน้ำยาตัวนี้จะมีความพิเศษยังไงนะครับให้เพื่อนๆไปรับชมกันได้เลยครับ เราก็มาดูในส่วนของตัวขวดกันก่อนเลยนะครับตัวขวดก็จะมาในรูปแบบขวดสีดำนะฝาสีดำนะครับแล้วก็ฉลากก็จะเขียนว่า sweetory นะครับตรงนี้ก็เป็นน้ำยา salt nic นะครับ รูปก็จะมีสตรอเบอรี่แล้วก็มีชีสนะครับแล้วก็ครีมแล้วก็เค้กนะครับตรงนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับโดยตัวส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีดำๆแล้วก็มีสีแดงๆแล้วก็นิโคติน30มิลลิกรัมนะครับสัดส่วนนะครับมาในรูปแบบ PG 50นะครับ VG 50แล้วก็นิโคติน30มิลลิกรัมนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ไลน์แล้วก็ Facebook IG ของ ทางเขาเองนะครับข้างๆก็จะเป็นเขียนคำเตือนอะไรนะครับมาดูความนิ่มของขวดกันก่อนเลยนะว่าขวดมีความนิ่มมากแค่ไหนนะครับ นะครับตัวขวดก็จะมีจุดที่แข็งแล้วก็จุดที่อ่อน นะครับ ก็ข้างหลังก็จะรู้สึกผมรู้สึกว่ามันจะอ่อนกว่าข้างหน้าหน่อยนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับข้างล่างก็เป็นขวดของ Chappie Gorilla นะครับตัวนี้ถือว่าใช้ขวดดีเหมือนกันนะครับ มีความคงทนนะครับเดี๋ยวเรามาดมกลิ่นกันก่อนเลยครับ พอดมกลิ่นแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นของชีสนะครับกลิ่นของชีสนี่จะเด่นกว่ากลิ่นของสตรอเบอรี่เลยนะครับแล้วก็มีกลิ่นของความนัวของเค้กแล้วก็มีครีมมาเบาๆนะครับไม่ได้เด่นอะไรมากนะครับสรุปเลยนะครับว่ากลิ่นเด่นออกมาเวลาดมเนี่ยเป็นกลิ่นชีสนะครับสตรอเบอรี่เบาๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีของน้ำยากันต่อเลยครับ สีของน้ำยานะครับค่อนข้างออกสีข้นอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าส่วนมากใส่ขนมแล้วสีมันจะออกข้นๆอยู่พอตัวนะครับ น้ำตาลหน่อยนะครับความหนืดของน้ำยาก็ค่อนข้างหนืดอยู่ พอตัวนะครับแต่ก็ไม่ได้หนืดมากจนเกินไปแบบเหนียวอะไรขนาดนั้นนะครับ และเครื่องที่ผมจะใช้มารีวิวในวันนี้นะครับก็จะมาจับคู่กับเจ้าตัว .aio จากทาง .mod นะครับเรื่องกลิ่นและรสชาติจะเป็นยังไงเราก็ไปรับชมกันเลยครับเราไปเทสกันเลยครับ เวลาสูบเนี่ยผมรู้สึกว่าผมได้กลิ่นของตัวสตรอเบอรี่นะครับชัดเจนนะครับกับกลิ่นชีสนะครับชัดเจนมากเลย มาทั้งต้นทั้งปลายเลยครับ ปลายๆก็จะมีกลิ่นตัวเค้กกับตัวครีมเบาๆนะครับ เพื่อเพิ่มความนัวของกลิ่นของน้ำยาตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เรื่องกลิ่นของเขา แล้วมาถึงส่วนในนิโคตินของเขานะครับ นิโคตินของเขาก็รู้สึกว่าดูดสบายคอนะครับ ไม่ได้แทงคออะไรมากจนเกินไปนะครับสำหรับคนที่รู้สึกแทงคอแรก ๆ ก็ ลองใช้หรือว่าลองสูบไปสักพักหนึ่งก็จะรู้สึกว่าชินคอไปนะครับสำหรับสายขนม salt nic ของ sweetory เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับกลิ่นชัดเจนแล้วก็ อร่อยนะครับ ผมก็จะสรุปคะแนนนะครับ ความชัดของกลิ่นนะผมให้ไป 8 เต็ม 10 เลย ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยครับกลิ่นของเขานะครับ แล้วก็นิโคตินก็ถือว่าดีนะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับ ถือว่าสูบได้นุ่มนวลนะครับ ไม่ได้แทงคออะไรมากจนเกินไปนะน้ำยาตัวนี้ก็ไม่ได้มีความเย็นอะไรมากนะ เพราะว่าเป็นสายขนมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวน้ำยา sweetory นะครับสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพื่อนณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะทิ้งไลน์แอดไว้ข้างล่างนะครับเผื่อมีใครอยากติดต่อสอบถามอะไรก็สามารถแอดไลน์เข้าไปติดต่อสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ